แฟนๆ น้ำตาหลั่งริน หญิงรฐา สุดอาดูร โพสต์อำลาซิทคอม ตอนสุดท้าย เร็วๆนี้ ห้าปีผ่านไปมีแต่ความทรงจำดีๆ เสือชะนีเก้ง ซิทคอม ที่ต่อยอดประสบความสำเร็จมาจากละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆ พัฒนาจนกลายเป็นซิทคอมตลกคอมเมดี้ติดลมบนที่หลายคนชื่นชอบ ซึ่งก่อนหน้านี้ ออฟ ปองศักดิ์ผู้รับบทเด่นเป็นชีต้าหรือชาตรี ก็ได้ขอโบกมือลาไปด้วยเหตุผลหลายประการ สร้างความเสียดายแก่แฟนๆ และเพื่อนร่วมงานเป็นอันมาก ล่าสุดหญิงรฐา หนึ่งในนักแสดงหลักที่รับบทเป็นเจ๊ออย ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจหญิงรฐาคลับว่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เหมือนเดินออกจากบ้านที่ครอบครัวที่มีแต่รอยยิ้มและความอบอุ่นอีกครั้ง ห้าปีกับการตื่นมาเจอพี่น้องทีมงานนักแสดง ทุกวันจันทร์วันอังคาร คงเหงาและคิดถึงทุกคนมากๆ หลังจากวันนี้ไป เก็บมันเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุข หัวเราะ ร้องไห้ อยู่ภายในสตูนี้ด้วยกัน เสือชะนีเก้ง อย่างไรก็ตาม ณัฐชัยพุ่มฉัตร ผู้เขียนบทซิทคอมเรื่องนี้ ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า บรรยากาศการถ่ายทำตอนสุดท้ายของเสือชะนีเก้ง ทีมงานและนักแสดงตั้งใจกันมาก เพื่อคุณผู้ชมทุกท่าน ฝากติดตามกันต่อไปจนกว่าจะออนแอร์ตอนสุดท้ายเลยนะ ที่รักทั้งหลาย บอกเลยว่าทั้งฮาน้ำตาแตกแน่นอนจ้า จุ๊บ งานนี้เชื่อว่าแฟนๆ ที่ติดซิทคอมเรื่องนี้งอมแงม คงต้องมีน้ำตาหลั่งรินเป็นแน่แท้ หลังจากร้องไห้งอแงในวันที่ชีต้าหรือออฟปองศักดิ์อำลาบทบาทนี้ไป ซึ่งตอนสุดท้ายได้ถูกลิขิตขึ้นต่อจากนั้นไม่ช้านาน